สวัสดีครับ วันนี้เราก็พากันมาที่ร้าน Kenny BKK นะครับ เป็นร้าน Pizza นะครับ ข้างในมีอะไรบ้างไปดูกัน โหร้าน น่ารักมากนะครับ นี่มีตกแต่ง วันนี้จองโต๊ะไว้ได้ที่ชั้น2นะครับ ดูกันไปดูกัน แล้วตอนนี้เราก็อยู่กันในร้าน Kenny BKK แล้วนะครับ ก็ตรงนี้เป็นสาขาอารีนะครับ จากที่ทำการบ้านมา ก็ดูเมนูมาบ้างนะครับ ก็เลยมาตามรอย ก็ถ้าเป็น ที่เป็นเหมือนเป็นออเดิร์ฟนะครับ ก็จะเป็นนี่อันนี้ ข้าวโพด ชื่ออะไรไม่รู้ แต่ว่ามันก็เหมือนเป็นข้าวโพดย่างนะครับ จิ้มกับซอสนะครับ แล้วก็มี ปลาหมึกย่าง แบบอิตาเลียนนะครับ กลิ่นปลาหมึกหอมมาก แล้วก็เป็น ปีกไก่อบซอสนะครับ อันนี้ก็เป็น signature อีกเหมือนกัน ก็เหลืออีก2อย่างนะครับ เป็น สลัดอะไรสักอย่างตรงนี้แหละ แล้วก็เป็น The Rumble Pizza นะครับ เป็น Pizza ที่เป็นหน้า meatball pepperoni แล้วก็smoked salmon นะครับ ก็มายังไม่มา ไม่เป็นไร อันนี้เดี๋ยวชิมกันก่อนนะครับ ชอบปลาหมึกมากเลยเดี๋ยวลองดูก่อน โอ้ยหนึบมาก ชิ้นใหญ่มากนี่ dip ด้วยนะครับ ชิ้นมันใหญ่อะต้องหั่น เยี่ยม ใครผ่านไปผ่านมาแถวอารีนะครับ อยากทาน Pizza อิตาเลียนนะครับ ก็ลองมาดูนะครับ Kenny BKK แค่นี้เย่
บางเจ้าล้านเจ็ดบางเจ้า2.9 ล้าน
ถ่ายวิดีโอ
มีหลายศิลปิน
เดี๋ยวอันเนี้ยที่เราต้องถ่ายตอนที่มัน หั่นอย่างเงี้ยต้อง